มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลังมาเลยหลัง
เฮ้ย
Double kill.
ผมยิง
นี่ไป
ทำคลิปครับทำคลิป
ก็ตัดตลอด กลาง
ขา ไม่มีหรอกมันโดดมองกลางนี้ถ้ามันมีต้องเดินมาแล้ว
ยาวเลยพี่มันแจ้งแล้วมันแจ้งอยู่แล้ว ดูเช็คทั่วๆนะตัวเนียนเยอะ เพื่อนมันแจ้งแล้วแหละว่าขึ้นอ่ะ
ลูกอ่ะ
หลังลงไม้หนีลงคอมเลยไวเลย
วางบนแม่ง หลุดแล้ว
นี่ไงสะ
You win.